สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจากอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้มาซื้อ นะครับเครื่อง แซด ที ร้อยนะครับ แล้วก็หางบิ๊กจิวแปดแปดนะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีเครื่องคูโบต้า แซด ที ร้อยนะครับ คูโบต้า แซด ที ร้อยนะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดครับ รับประกันสามปีเต็มนะครับ
หวนเขาจะใส่หวนเนี่ยเป็น
สามปีเต็มนะครับผม แล้วก็มีหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ หางบิ๊กจิ๋วแปดแปด
ใส่อย่างนี้ตัว
เครื่องก็ตาไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ หางบิ๊กจิ๋วนี่ก็ขนาดวงล้อก็อยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วใบสามนิ้วนะครับ สามนิ้ว ครับบิ๊กจิ๋วแปดแปด ตัวนี้ก็เป็นสามเกียร์นะครับสามเกียร์สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ สองเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งต่อสองแล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็มีลูกค้าก็เอาชุดไถนานะครับมีคาดโครงผาน ตัวนี้ก็เป็น โครงผานนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับมันฝุ่นเยอะหน่อย แล้วก็มี พวก ใบผานใบขี้เมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคาด นะครับ ชุดนี้ก็น่าจะประมาณแปดหมื่นกว่าๆนะครับ จำราคาไม่ได้นะครับแปดหมื่นกว่าๆครับ ก็ได้ทำการ เ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำผงกันสนิมเรียบร้อยเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกันครับ เอาไปไหนได้ เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับไม่ไกลจากลูกค้านะครับ นะครับสตาร์ทติดง่ายครับ แซด ที ร้อยครับเครื่องนิ่มนะครับเบานะครับ ก็ลองอยู่หน้าร้านนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับรถเยอะ
ต้องหลายบ่ได้
รถเยอะได้ถอยได้ถอยเข้าถอยออกเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ
รถไหลอะไรวะ
อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วเร่งเครื่องให้ฟังกันหน่อยนะ ฟังเสียงหน่อย
หางครับ
โอเคครับได้ประมาณนี้ครับ
ยังที่รัก
<laughs> แล้วก็ เตรียมส่งลูกค้าครับนี่เดี๋ยวขึ้นรถส่งลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาซื้อเมื่อเช้าแล้วก็สั่งแล้วก็ กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งนะครับ เอ่อถ้าลูกค้าสนใจผานไถนะผานไถก็มีนะ ผานสี่นะครับตัวนี้ ผานพวนสี่นะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับยกล่องแหวกล่องนะครับผม ยกยกล่องพร้อมแหวกล่องนะครับตัวนี้ สีเหลืองนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับชุดนี้ แล้วก็มีอันนี้ตัวห้าขานะครับห้าขาก็สามพันเก้านะครับสามพันเก้า ตัวนี้เป็นผานผานหัวหมูนะครับ ผานหัวหมูตัวนี้จำราคาไม่ได้ครับเพิ่งทำเสร็จนะครับตัวนี้ ส่วนผานแหวกอ่าตัวนี้ห้าพันห้านะครับห้าพันห้า ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ห้าพันห้าร้อยบาทผานแหวก ล้อเหล็ก สามพันเก้านะครับสามพันเก้าสามพันเก้าเข้าลงมาลงอ้อยสามพันเก้านะครับ เดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้ อ๋อ ชุดล้อยืนนะครับชุดแท่นล้อยืนนี้ก็สามพันเก้านะครับสามพันเก้าพร้อมคอจับนะครับ อันนี้ผานยกล่องนะครับสองใบผานสองใบขี้เมาเจ็ดพันห้าร้อยบาท เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ผานแหวกนะครับ ใบสิบแปดนิ้ว ตัวนี้ห้าพันแปดนะครับ มันจะยาวกว่าเดิมนะครับพวกโครงนะครับห้าพันแปด นี่ครับอันนี้ผาน ตัวนี้มันสีน้ำเงินนะครับ ผานยกล่องแหวกล่องพร้อมกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้สองขาสามพันเก้าสองขานะครับสอง สองขาหัวหมูสามพันเก้าครับ แต่ว่าของอยู่ที่โกดังเยอะนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ สอบถามได้ อันนี้ก็เป็นยางนะครับ ตาปืนใหญ่นะครับ ตาปืนใหญ่คู่กระทะตาปืนใหญ่คู่นะครับ พร้อมกระทะยางในนะครับ ตัวนี้ห้าพันแปดร้อยบาทนะครับห้าพันแปดร้อยบาท ถ้ายางเปล่าก็สี่พันแปดนะครับสี่พันแปด ดันหลอบก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นดันดันดันหลอบจะ ลายก้างปลาห่างนะครับก้างปลาห่างก็ สี่พันแปดนะครับ ยางเปล่า เครื่องก็ถ้าลูกค้าสนใจก็นี่ครับ มีตั้งแต่ เอ่อ แซด ที ร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดสิบนะครับ ตัวนี้พวกติดไดนะครับ ตัวนี้ห้าหมื่นกว่าครับ ห้าหมื่นกว่า ตัวนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดหมื่นกว่าครับ เตรียมเอาขึ้นรถลูกค้านะครับ ต้องเข็นช่วยกันครับทีนี้ เพราะว่า ก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า นะครับ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ หกเก้าห้าห้า นะครับ ก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ มา ส่งถึงหน้าบ้านก็นี่ครับ อยู่ใกล้ๆก็ส่งได้นะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ มีค่าน้ำมันส่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่าส่งแพงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลครับ ถ้าถ้าถ้าอยู่ไกลนะอยู่ต่างภาคก็ส่งได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทาง Facebook นะครับกงจักรการเกษตร YouTube ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจังหวัด มุกดาหารนะครับอำเภอเมืองนะครับ ที่มาอุดหนุนร้านนะครับผม ซื้อสินค้านะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ